กลางดึกคืนหนึ่ง มีบางสิ่งกำลังคุกคามวัดโบราณ แต่มีเพียงส้ม แมววัดเท่านั้นที่เห็นมัน ส้ม แมวลายส้มธรรมดา ดูเหมือนแค่นอนกินไปวันๆ แต่ยามราตรี ดวงตาของมันกลับวาวโรจน์สัมผัสถึงภัยร้ายที่คนมองไม่เห็น วิญญาณชั่วร้ายล่องหน พยายามเข้าใกล้พระธาตุโบราณ แฝงกายผ่านความมืดมิดอย่างเงียบงัน แต่ส้มรู้ขนของมันตั้งชัน พลังงานลึกลับพุ่งออกมา มันกระโจนเข้าใส่ร่างโปร่งแสงด้วยกรงเล็บคมกริบ เสียงขู่คำรามก้องในความเงียบงัน การต่อสู้ดุเดือด แม้ไม่มีใครเห็นคู่ต่อสู้ของมัน ส้มคือผู้พิทักษ์เพียงหนึ่งเดียว ปกป้องพระธาตุด้วยความกล้าหาญเหนือธรรมชาติ แสงสีฟ้าพุ่งออกจากอุ้งเท้าส้ม สลายวิญญาณชั่วร้ายจนหมดสิ้น ยามเช้ามันกลับมานอนขดตัวเหมือนเดิม ไม่มีใครรู้เรื่องราวอันน่าทึ่งเมื่อคืน ทุกคนเห็นแค่แมววัดธรรมดา แต่ใครจะรู้ใต้ขนนุ่มๆนั้นคือหัวใจของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ส้ม แมวธรรมดา ผู้ไม่ธรรมดา